สวัสดีจ้า มื้อนี้นุ้ยพามาเข้าสวนยางอีกแล้วจ้าพี่น้อง เฮ้ๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ พามาหาเห็ดอีกแล้วจ้า ช่วงนี้ก็สิเป็นคลิปเก็บเห็ดปวกเนาะจ้าเนาะ นี่ อันนี้บานแล้วจ้า มื้อเช้านี้บ่เห็นจ้าพี่น้อง นี่จ้า สิบาน ฝนก็ตกปรอยๆ จ้า คาดว่าคืนนี้สิบ่ได้กรีดยางดอกจ้า แต่ว่าบานกะบานกำลังงามจ้าพี่น้องนี่ บานแข็งๆ นี่จ้า บ่ทันได้ว่าโซะ ว่าเฒ่าเนาะ ฝนตกใส่ก็เป็นหวัดจ้าพี่น้อง บ่เอาขาอันนี้มันละจ้า เฮาตัดไปเลยเนาะ ไปจ้า ไปลุ้นกันจ้าว่าวันนี้นุ้ยสิหมานบ่ นุ้ยมากับแม่กับเจสมเชงเนาะ พี่สาวนุ้ยเองจ้า ไปจ้า ไปลุ้นกันจ้า บานอีกแล้วจ้า หมู่ใหญ่เลยจ้า ไอ้ยาวขลาดขี้เลดไปทางพุ้น โอ้ย นี่ตื่นเต้นนะ มันสิเว้าจั่งใด โอ้ย สะออนจ้า เพิ่นให้อยู่ให้กินอยู่จ้าพี่น้องนี่ สงสารหน่อยยังไงผู้ตากฝนมาเก็บเห็ดเพิ่นเลยให้ กำลังเอิ้นอัน แม่กับเจมาเก็บซอยจ้ะ เพิ่นเก็บอยู่ทางพู้น มอไซค์ อันมันหลายคู่จ้ะ มันหลายแถว เฮาต้องแบ่งกันเบิ่งเนาะ โอ้ย ทางนั้นก็มีพี่น้อง เบิ่ง มีจักดอก อ๋อ นี่ก็เป็นหวัดเด้ <coughs> เป็นหวัดกะพ้องกันจ้า นี่ บานหมดแล้วจ้า คันเอาไว้มื้ออื่นสิทันบ่ นี่ว่าสิเอาไว้ล้างมื้ออื่นจ้านี่ ไปจ้า เก็บต่อ จุ่มเล็กๆ จ้า สงสัยมื้อเช้าเป็นจุ่มนี่บ่เห็นจ้า บ่เอาขาไปเนาะ นี่สิปล่อยให้มันเป็นเชื้อไปจ้าพี่น้อง โอ้ นี่ ให้มันเป็นเชื้อไป ใบไม้ปกเนาะ ปีหน้าก็สิได้ขึ้นให้เฮาเก็บอีกจ้า สวนเฮาเองจ้ะนี่ เฮาก็เอาไปเท่าที่ได้เนาะ ไปจ้า เก็บต่อจ้า พี้จ้า พุ้นก็มีอันหนึ่ง อ่ะ ในลองดึงมันก่อนเนาะ สู้ตัดบ่ได้ดอกจ้าพี่น้อง โอ้ย นี่เป็นหวัด <laughs> ไคอยู่มันกำลังบานจ้ะ แบบมันเพิ่งบานไปหว่างคะแลงนี่แหละ ฝนตกนี่เลยบ่ได้มาอันนี้ แข็งๆ อยู่จ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เป็นหวัด ตากฝน เมื่อคืนก็ตากฝนแบบฝนโปรย กรีดยางจ้ะพี่น้อง บ่กรีดก็บ่ได้เนาะ <laughs> มันบ่ตกแฮงแหมจ้ะ ตกพอรินๆ โอ้ย ดอกสวยจ้ะ กะต่าน้อยๆ นี่เลยสิเต็ม บ่ได้ตัดอยู่ นี่ มันบานละแม่ <laughs> บานละกะต่าน้อยๆ เลยสิเต็ม <laughs> อันจุ่มๆ ก็มีเด้อจ้ะ กำลังขึ้นก็มี แต่กะต่านี่ว่าสิเอาใส่บานนี่ นี่กำลังเป็นจุ่มนี่ ไปเก็บจ้า <coughs> เริ่มคันคอแล้วพี่น้อง <coughs> คือสิว่าแม่นโควิดดอกเนาะ <coughs> ฝนกะเริ่มจางๆ แล้วจ้า เริ่มบ่รินแบบพอโปรยๆ แหน่จักหน่อย หอยเดือ โอ้โห ยุง นี่ลืมทากอย่อแม่ โอ้ย ยุงกัด <laughs> มันน่าไป <laughs> เทิงเป็นขี้มูก <laughs> เทิงเป็นหวัด เทิงยุงกัด <coughs> จ้า ไปเก็บต่อจ้า เบิ่งกะต่าน้อยๆ หน่อย <laughs> ไปจ้า เก็บต่อเฮา จูมมันจ้า มีดหน่อยก็เลยสิหัก <laughs> ขาอวบๆจ้ะ บ่ยาวปานใด เตี้ยๆกระปอกล็อก อู้ เจ้ได้เอากอย่อมานำบ่
โดยตรงอะเนาะ
<laughs> ยุงกัดฉัน พุ่นไปเก็บทางพุ่น พี่แม่เจ้ พุ่นทางพุ่น เอสเปรสโซ่ใส่กล่องนี่ละมา เอากอย่อมาทานเนี่ย
นี่ก็บอกพวก
จ้ะ โอ้ ยุงตอมหู <laughs> อันขาบ่ยาวนี่ก็เลยบ่เอาเสียมมาจ้ะ ตัดออก <laughs> ฟางไฟกันละบาด <laughs> ไม่ให้นุ้ยถ่ายคลิปเหรอคะคุณแม่ เดี๋ยวนุ้ยไปถ่ายคุณแม่เก็บเองค่ะ <laughs> ไปจ้า เก็บต่อ เฮาสิเต็มแล้ว จ้า จุ่ม เอาไผฟางไฟ ฟางไฟไผเอา <laughs> อันนี้ปิดไฟนี่ก่อน
เก็บสมใจแล้วจ้า
เก็บสมใจแล้วจ้าวะนะ อันมันได้ออกโคบดอกแม่ มันต้องโคบกว่านี้ นี่ก็เป็นหวัดพ่อหน่อยเห็นนะ ตาหนุ่ยแม่ละ มีแต่ดอกบานๆ
มันต้องเต็มตาไว้
นี่ละมันยังเต็มตาไว้ แต่แม่จะเก็บล้างพรุ่งนี้ได้เหรอคะ
พรุ่งนี้คือเก่าของตัว คือมาเขียวขึ้นเห็ดมัน
ไปจ้า อีกหมู่หนึ่ง
<laughs>
หอยมันหยาดบ่หอยเดียว
มาปีนป้าย ป้ายปีนกินอยู่
ไปจ้า ขึ้นอยู่ แฮงบ่ มันเป็นขี้เก่า อยากได้ยังสิล่ะจ้านี่ จุ่มๆ พ่อจุ่มจุ่ม
ป้าดมันก็จะสูงเลยว่า
มันก็สูงจ้ะ
รูป กล้องฉันจะสวยขนาดใด
<laughs>
เพียงจะบอกไปเธอดูนะ มันสวยมาก
ในสิเหยียบโอ้ยพี่แม่
เศร้ามันต่ำมือคุณ นี่
นี่แม่
กำลังขึ้น เขามีแต่ใหญ่นะ
สวยจ้าได้เก็บสมใจยายแต๋วแล้วจ้านี่เบิ่งแต่คลิปผู้อื่น แม่เอาซุมนี้นำนะ
เออ ท่านเรียนก่อน
<laughs> ระบบคำจ้ะ
เอาโทรศัพท์มาเพิ่มเลยวันนี้
โอ้ย
นี่แม่อันเนี้ย ใครอยู่ฝนมันเศร้าให้เฮาเนาะ ให้ได้เก็บแน่ ถ่ายคลิปพอดีโอ้ยุงกัดคาง <laughs> ไปจ้าเบิ่งอยู่พุ่น พุ่นทั้งถ่ายรูป ไปจ้า จ้าสวยๆเลยจ้าพี่น้อง
เมื่อเรามันบอกมัน
พุ่นเดี๋ยวทางป่าอ้อย
กูเมื่อยขนาดกูถ่ายรูปกูเมื่อย
ถ่ายแต่รูปซื่อๆกับเมีย
เอ้า เสียงที่เป็นนั่งหนักเลย ไม่มันของเฮามันมีให้เล่มอันเก่าไหมน้อย
อือฮึ
มันบ่มีอันใหม่ แต่อันเก่านี่ขึ้นอันนั้นมันจ๊บจ๊บเจ๊บเจ๊บ
นี่แหล้วเนาะอยากได้ซ้ำนี่เนาะแม่เนาะ นี่แม่ฮะ
งาม
ไม่กินแล้วโอ้ยุงกัดหน้าผาก โอ้
เขาเจ้าคือสิได้หลายเนาะ
เดี๋ยวนี้เบิ่งก่อนนะ
กำลังเป็นหัวกระสุนคืน
พี่แม่มาเอาพี่
มันหน่อยใช่ป่ะบ่ เขาเจ้าสิไหลได้มื้อเช้านี่เนาะ
สนุกเก็บเลยค่ะคุณยาย หับมาเก็บเห็ดโดยเฉพาะโอ้ยยุงยุงยุง โอ้ยยุงยุงจ่ออยู่หู ติดก็ย่อกับอยู่ยุงหยาบ ตอนนี้ช่วงนี้กำลังระบาด <laughs> เห็ดปวกจิก
นี่มันตัวสิเกิดอ่ะ
หักซ้ำ
ไฟ เพิ่งจะเกิด เริ่มงามแล้ว
นี่ก็ตาแม่จ้ะ ไปจ้ะ ไปหาไอ้ต่อ
นี่ละ ล้างง่าย
เป็นตออยู่จ้ะนี่ นี่อันหนึ่ง
โอ้ย
นี่แม่
300 นี่ ก็กะลาเอาโลดเถาะ ล้างให้อย่างดี
แม่น
ดูมันคือเราได้ยิน
นี่
หามือข้าบังต้นไม้น่ะ
ยายมาเพื่องัดค่ะวันนี้ ยายแต๋วมาเพื่องัดโดยเฉพาะ
โอ้ตาย ไฟดูดหัว
ใส่ไหมแม่ หาเห็ดยังไงให้ไฟลุดหัว จ้า ซุ่มหนึ่ง พี่น้อง กำลังขึ้นจ้า ตั้งเป็นวัด อ่ะ เอาลงไป ให้ได้กรีดยางอีกแน่เนาะ ตกพ่อลิ้นปอแหละปอแหละอยู่
ส่ำนี้มันเป็นหยังดอก
มันอาบต้น เออ แม่นี่นี่อันนึงแม่
มันก็ย่อยมันอยู่เด้ล่ะ มันย่อยลิ้นอยู่เด้ล่ะ มันก็ย่อยลิ้นปอกๆอยู่ ว้า
นี่แม่ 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 นี่ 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 เอานี่ออก
เดี๋ยวเข้ามาอีกก้อนหนึ่ง โอ้ย ขากระบลง
ค่าหากยางนะ สองอันยังนั่น อุ้ย แม่เฮ็ดแฮงอ่ะ
โอ้ย กูก็เคลียร์หาหม่องสิเอาเสียมลงเนาะ
ยายทำรุนแรง นี่ อันนี้สิเก็บให้เบิ่ง
กระสุนเลยแตก กระสุนแตกเลย
หัวกระสุนยายว่า
นี่นะ ถึงนี่เนี่ยกระสาบ
สวยๆจ้า อยากได้ซ้ำนี่ล่ะจ้า ล้างง่าย ไปจ้า อุ๊ย พาต้นแม่เคลียร์ กองกะเคลียร์ หลุดปังงัง หัวกระสุนจ้า ซอยเก็บจ้า ไว้ก่อน ไปจ้า เก็บต่อ หัวกระสุนยายจ้า
แม่มุนอีปุ๋ย
ในเหยียบติ
โอ้เขามามึงว่าอึแรงอื่นนะ
โอ้
เอามุนอีปุ๋ย
<laughs> จ้า นี่เด็ดอันนี้กันนะ เด็ดก่อนเด็ดก่อน ชุบชุบ ซ้ำนี่จ้าพอดี พองาม ไปจ้าเก็บต่อ สวยบ่จ้าแต่มีสองดอกไหม <laughs> น่าอยากได้แบบนี้ล่ะขายาวๆ <laughs> มีแค่สองดอกนึง เมืองแตกต่าง ไปจ้าหาต่อ จุบปัดจุบม้อยจ้า กำลังขึ้น ยายว่าอย่างก็หัวกระสุน นี่คือ หัวกระสุนของเรา กำลังขึ้นจ้าเจกำลังเฮ็ดใบใหม่ออกให้
โอ้ยคุณน่ะยิงแถวให้
นั่นล่ะเห็นอยู่ทางนั้น ไก่กับต้นยางติ เอิ้นแม่ไหม
แม่ คิดซิคิดซิ
คิดสิคิดสิ ในสิญาติอัน <laughs> หน่อยนึกว่าในยาง เงิน โอ้โห แหงเคลียร์แหงพอพี่น้อง นี่ก็ว่าอยากเอามืออันนี้ปันใดเพราะมันไม่ขี้เกียจเนาะจ้ะ ไม่ได้ใส่ถุงมือ
อันนี้ถ่ายบ่นี่งามอยู่เด้
ถ่ายค่ะ เอาขี้ดินออก เอ้ย เอาอันนี้ออกโลด
แต่ไม่เกิดที่สูงๆนะ เป็นหมู่แต่ไม่อันใหญ่ใช่ไหม
อืม
มันเป็นหย่อมย่อม <laughs> แต่จูมงามอยู่ได้แม่
มันเป็นหมู่นี่
มันกำลังขึ้นเนาะ
แก้วเลยจ้ะ
<laughs> เอาเลย เอาเลย ญาติ
นี่ก็จุ่มๆจริง จุ่มฉันแกะแบบนี้
แกะไปให้แน่ตาสัน มาจ้า
โอ้ยปวดด้วยจ้ะ
<laughs> หนึ่งเขาในคลิปฉัน <laughs> ไปจ้าต่อ จุ่มจ้า สวนข้างๆเพิ่นมาหาคือกันจ้า มีสวนยางข้างกันจ้า
โอ้ยจะมาดอกไม้ดอกเดียวเป็นบานกับบานน้อย
แม่เอิ้นว่าหยังก็เห็ดขาดสารอาหาร <laughs> ไปจ้า <laughs> มีดนี่ก็เริ่มงอนะ งอแล้วจ้ะ <laughs> เริ่มไม่ทนทานแล้ว <laughs> เชน จ้าไปจ้าเก็บต่อจ้า มันน่าจะต้มได้เนาะแม่เนาะบักหอยเดือจ้านี่ นี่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  นี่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  หลายนี่เคี่ยวออกจากเฮ็ดกันหลายจ้า แบ่งปันกันกินเนาะ เขากินจุ่มนึ่งไปละละ นี่ลองดึงเบิ่ง <laughs> สวยจ้า อยู่เคียงหัวจ้านี่ อยู่เคียงหัวเราก็มา เด้ ชิพี่ขาสวยแห้งจ้ะพี่น้อง ดึงบ่ขึ้น มันต้องเป็นเสียมเนาะ นี่ลืมให้เจเล่าอันนี้ให้เนาะ ก็ได้ดอกเนาะจ้ะ เอาเท่าที่ได้ ประกวดนางสาวขาสวยจ้ะนี่ โอ้ย ขางามจ้ะพี่น้อง บ่เข้ารอบน้ำหมู่ มีดกะสิหัก อู้หูเบิ่ง โอ้ ป๊าด จุ่มนี่ สวยๆ จ้า ไปจะหาต่อเผื่อมันมีอีกเนาะ กำลังขึ้นไปหาทางจ้ะ กำลังขึ้นไป ขี่รถขึ้นไปค่ะถนนเนาะ มาพ้อนี่ละ สามสี่อัน บานๆ โอ้ย บานแข็งๆ อยู่จ้า บ่ทันได้ว่าโซะ บ่ทันได้เฒ่าเด้นี่ นี่ <laughs> ของหนุ่ยก็สิเต็มตาจ้า ไปสรุปกันอยู่บ้านจ้า เดี๋ยวย่างขึ้นไปเบิ่งก่อน เผื่อพ้ออีกจักจุ่มสองจุ่ม ไปจ้า นี่จ้าพี่น้อง นี่ฮอดบ้านแล้ว บทสรุปเฮาได้สองตาน้อยเนาะจ้าเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่จ้า ว่าแต่ออกบ้านไปจ้า ก็ได้แนวมาอยู่มากินเลยจ้านี่ ช่วงนี้ก็สิมีแต่คลิปเห็ดปวกแหน่เนาะจ้าเนาะ กิโปมนี่ก็บ่ได้ไปสับจ้า ฝนตกมันบ่ฮ้องจ้า เห็ดตะไคร้นี่ก็บ่ได้ไปเนาะ ย้อนว่าเฝ้าเห็ดปวกจิกอยู่สวนเจ้าของจ้า นี่ มันๆ อยู่จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า คลิปหน้านี่ก็สิพาไปจอบเห็ดปวกอีกเนาะจ้าเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้อง ไปจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า มันๆ คือเก่าจ้าพี่น้อง